สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาดูไมโครโฟนบลูทูธนะครับของ Xiaomi Ymi ตัวนี้นะครับ พอแกะกล่องมาก็จะ มีไมโครโฟนอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ มี จุด เสียบชาร์จอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนนี่คือผมเอาไป ให้ลูกสาวใช้มาแล้วนะครับ
เจ้ามีเขาอยู่แล้วเรื่องดึงอายก็ไปหา อายคนน้องสายตาจะบ่เคบ่สน
ก็หลังจากใช้แล้วก็จะมารีวิวกันนะครับ ข้างในกล่องก็จะมีที่ชาร์จมาให้นะครับ เป็นสายชาร์จนะครับสองแบบนะครับ อย่างนี้ครับ ก็ใส่มาในกล่องครับผม คู่มือก็เป็น ภาษาจีนนะครับ มาดูตัวไมค์กันครับ งานก็สไตล์ของ Xiaomi นะครับ เป็นสีขาวล้วนนะครับ ผมได้มาจาก Shopee นะครับ ราคาก็ประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ อยู่ที่จังหวะเราได้นะครับ ผมได้ตอนลดราคาครับ การใช้งานก็ กดปุ่มตัวนี้ครับ ปุ่มเปิด ไฟเขาจะติดขึ้นนะครับ
蓝牙模式。
เขาพร้อมใช้งานละ เดี๋ยวผมก็จะต่อ
蓝牙已连接。
กับบลูทูธกับ iPad ของผมนะครับ ก็ใช้เป็นลำโพงได้ครับ ด้านล่างก็จะเป็น ปุ่มปรับวอลลุ่มครับ ต่อไปนอกจากจะใช้เป็นลำโพงแล้วก็ใช้เป็นไมโครโฟนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองร้องให้ดูครับ พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้า กะหลงมัวเมาหำคะนิ่งแต่น้ำนอง ก็ใช้ได้ดีนะครับ ปรับเสียงได้ครับ ด้านล่างเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็จะลองร้องเป็นคาราโอเกะดูนะครับ ผมก็จะต่อบลูทูธ เข้ากับ iPad นะครับ
蓝牙已连接。
โอเคครับ ต่อเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เปิดคาราโอเกะ จาก YouTube นะครับ ขออนุญาตเพลงฮักของพี่หนุ่มมีซอเหมือนเดิมนะครับ พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้า ก็หลงมัวเมาหำคะนึงแต่นำน้อง อยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดนาย เจ้าผู้แก้มไปลาย ครับเจ้าไมค์ตัวนี้ก็สรุปว่าซื้อมาในราคา 800 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถเป็น ลำโพงครับ เป็นไมค์ครับ แล้วก็เป็นไมค์คาราโอเกะได้ครับผม